สวัสดีครับวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับเดี๋ยวจะมาทำ หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อ ไว้ตกปลานะครับตกปลาเก็ดก็ เดี๋ยวจะลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับหัวเชื้อนี่ครับลูกยอ <laughs> พอดีได้ลูกยอมานะครับก็เดี๋ยวจะ ทำหัวเชื้อนะครับไว้ตกปลาเก็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำยังไงครับ ก็เดี๋ยวใส่ไปในถังนี่เลยนะครับหัวเชื้อ ก็ เละๆนะครับ เริ่มสุกแล้ว ไม่เคยทำนะครับสูตรนี้ก็ ขอลองทำซะหน่อยนะครับ ลองทำซะหน่อย นี่ครับ นี่ครับ บีครับนี่ อย่างนี้นะครับ กลิ่นนี่หอมเลยครับ บี้นะครับขยำขยำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ บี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 ให้เขาเละๆเองครับ นะครับโอเคครับ เดี๋ยวบี้ให้เละๆก่อน นี่นะครับ บี้เลยยี่ยี่เข้าไป <laughs> บี้ให้ละเอียดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยีจน เป็นสภาพแบบนี้นะครับ อัตราส่วนไม่มีตายตัวนะครับก็โดยประมาณเอาแล้วกัน นะครับ ก็เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับกับการทำ หัวเชื้อนะครับการทำน้ำหมักนะครับของลูกยอนะครับเอาไว้ใช้ในการตกปลานะครับ หมักไว้ประมาณสักเดือนนึงนะครับประมาณเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลองกันนะครับไปเทสกัน โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ น้ำตาลทราย นะครับ นะครับไป เลยน้ำตาลทรายครับ สักครึ่งโลนะครับ สักครึ่งโลครึ่งถุงนะครับ ปลาชอบหวานหน่อย <laughs> แล้วก็นี่นะครับ ก็จากน้ำตาลนะครับ ใส่อะไรนะให้มันดำๆนะครับให้มันสวยๆสวยงามหน่อย ใส่ไปเลยหอมๆ <laughs> ใส่เยอะหอมๆนะครับ บางคนเขาก็ใส่เหล้าด้วยนะครับเหล้านะครับเหล้าใครจะใส่ก็ใส่ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ใส่นะครับ เอาแค่นี้นะครับน้ำตาลทรายแล้วก็กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ลูกยอปั่นนะครับแล้วก็น้ำหน่อยนะครับนี่ น้ำใส่ไปเลยให้ท่วมสักครึ่งถังนะครับ สักครึ่งถังสีใบเล็กนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห กวนสักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวดมดูก่อนดมดูก่อน หอมแล้วหอมเริ่มหอมแล้วเริ่มหอม อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ไม่ดำไม่ดำไม่สวย สียังไม่ดำ เริ่มดำแล้วนี่โอเคเริ่มดำเริ่มดำเริ่มดำนี่นะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ เดี๋ยวปิดฝานะครับ เอาถุงพลาสติกครอบถุงพลาสติกครอบไว้แล้วก็ปิดฝาไว้สักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเอาไปลองกันนะครับกับ การทำน้ำหมักลูกยอ สไตล์ลุงโจ๊ก ขอบคุณครับผมที่รับชมกัน เดี๋ยวติดตามมันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> อีก1 เดือนเจอกันครับ